สวัสดีครับ จ้าบาวจิมมี่กับน้องใบตาล วันนี้ครับน้องใบตาล อยากจะเล่นกีตาร์เป็นนะครับบาวจิมมี่ก็พอเล่นได้ นิดนึง ก็เลยจะสอนเพลงง่ายๆที่สุดนะครับของ พี่ใหม่เจริญปุระ แพ้ใจครับคอร์ดมันจะเป็นคอร์ด C คอร์ดบ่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 เยอะ นี่เพิ่งสอนกันได้ แค่ว่ากี่ชั่วโมง บ่มันชั่วโมงซ้ำบ่ถึงชั่วโมง เนี่ยจะให้เพิ่นลองเล่นเมืองหลายคอร์ดให้เดินให้เดินวักเดียวก่อน นะครับ อ่ะลองตาลลองเล่นเมือง คอร์ดอย่างก่อน ยกกีตาร์ขึ้นดีๆยกกีตาร์ขึ้นดีๆเดินตรงๆอ่า ทางตรงๆ คอร์ด C ขึ้นก่อนอ่ะ มือจับ มือโกงๆคอร์ดยังจะบ่บอดยังเวลาตีคอร์ด ตีลงธรรมดาก่อน เดี๋ยวบอร์ดมันล่ะเสียงใสๆแน่สายบอร์ดได้ล่ะ อ่ามันเสียงตีลงไป อ่าลองเมือง เก็บ เก็บใจไว้
ไว้ในลิ้นชัก คงไม่
อ่ะต่อ
เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับ ความรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มัน
คอร์ด F มาเนี่ย
คน เย็นชา ไม่มองไม่ฟัง
เบียร์นำไม่ฟัง A minor
และ
ไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟัง
ไม่ฟัง
ดีลง
ไม่ฟัง และแล้ว
ก็มีคอร์ด D minor อ่า คอร์ดเนี่ยสายที่หนึ่ง นี่ละอ่าหานี่ละ และแล้ว
และแล้วก็มีเธอ
เดินเข้ามา คอร์ด G เข้ามา อ่ะอีกรอบหนึ่ง อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะเล่นได้ คอร์ด C อ่ะอ่ะสามสี่
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงมันบอดอ่ะ
อ่ะบอกกันเลยไหมว่าเป็นหยังหนูเพิ่งจับแค่พอถึงชั่วโมงหนูเรียนในสนิทหนูก็เก่งละ
เก็บใจไว้ เก็บใจ เก็บใจไว้ เก ก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อ
E minor
เบื่อกับความ
กับ ไม่ใช่ เมื่อเมื่อกับนี่แหละถูกละ อ่า
เบื่อกับความปวนแปร
เมื่อกับความ
มันไม่แคร์และไม่หวัง มัน
คอร์ด F
มัน
อันนี้อันนี้เออนี่
มันเหมือน คน มันเหมือนคน
นิ้วโกงๆ
<laughs> อ่ามันบอน
นิ้วโกงๆเลื่อนมานี่อีก อ่า เลื่อนนี้ไปเลื่อนนี้ไปใกล้ๆก็ได้เออนิ้วโกงๆตัวนี้โกงๆคือสายมันจะจะบอดเวลาดี อ่าแล้วเลน มัน เห็นมันถึงตัวนี้
เดี๋ยว
เห็นมันถึงตัวนี้เห็นบ่ นี่ นี่ นี่แล้วก็นี่อ่านี่คอร์ด F อ่ะมันเหมือนคน
มันเหมือนคนเย็นชา ไม่มองไม่ฟัง
A minor ถูกแล้วอย่างงง ไม่ฟัง และ และแล้วก็ D minor และแล้ว
แล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
อ่ะพอก่อน
อ่า
ยากวะ <laughs> นี่ล่ะเดี๋ยวหนูก็จะเจ็บนิ้วตามบทเรียนเนี่ยเรียนหนูเล่นกีตาร์ครั้งแรก
ไกลยาก
เนี่ยในเพลงท่อนเดียวท่อนแรกเดียวนี่แหละ คอร์ดพวกเนี้ยเป็นคอร์ดมาตรฐานหนูฝึกน่ะหนูจะเริ่ม เป็นนะมันคล่องความเร็วหนูก็เปลี่ยนคอร์ดท่านในการเล่น เข้าใจบ่ ตอนนี้เจ็บนิ้ว
บ่เจ็บดอก
อ่าแน่นอนมันก็ต้องเจ็บนิ้วแหละ <laughs> นี่แหละครับ อยากเล่นเห็นหมู่เล่นก็เลยอยากจะเล่น พอดีก็พอเล่นได้ฮะเดี๋ยวจะสอน สอนคอร์ดพื้นๆเนี่ยก่อนพ่อเล่นเป็นเพลง น้องใบตาลสำหรับคลิปนี้ก็จะป้านนี้แหละครับเดี๋ยวจะติดตามผลว่าต่อไปจะเป็นจังใด บ๊ายบาย